สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวทีละคนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟางข้าว นิชาภาแก้วปัญญานะคะ
สวัสดีค่ะ MEC 02ค่ะจีด้าเทพวีสังอ่องค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ MEC 03 ชื่อแบมณัฐริกาสุนทโลค่ะ
พูดถึงฟางข้าวคือ
เมื่อกี้ลืมแนะนำ MEC อ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ ผ่านไปแล้ว
พูดถึง การเป็น CEO ของเรายังไงบ้างของแต่ละคน
ค่ะ นะคะ ฟางข้าวนะคะ ต้องขอบคุณเวทีนี้มากๆเลยนะคะ คือฟางข้าวอะค่ะ ศึกษาเกี่ยวกับการดูดวงโหราศาสตร์อะค่ะ ทั้งศาสตร์ไทยสากลจีนนะคะ มา2ปีกว่าแล้วค่ะ แล้วก็มีความสุขที่ได้เป็นที่ปรึกษาให้กับลูกดวงทุกๆคนนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าอยากทำสิ่งตรงนี้ให้เป็นธุรกิจของตัวเองค่ะ
ครับต่อครับ
ก็ขอบคุณเวทีนะคะ ได้เปิดโอกาสให้จีด้าได้มาประกวดค่ะ ก็คือของจีด้านะคะ ได้เปิดร้านเช่าชุดค่ะ ที่ทุกคนรู้จักนะคะ ก็คือชื่อร้านว่ามงลงค่ะ คนไหนที่สนใจจะเช่าชุดนะคะ ก็แนะนำร้านของจีด้าได้เลยค่ะ บอกได้เลยว่าชอบ 100%แน่นอนค่ะ เพราะมีชุดแบบสับๆสับๆต้องมาดูเองแล้วแหละ ไปจุ๊บ
ครับ ต่อครับ
อ่ะสวัสดีค่ะตั้งแต่มาเวทีนี้นะคะก็คือเปิดโลกหนูมากปกติก็คือจะชอบอยู่บ้านอยู่ออฟฟิศนะคะ แต่ตั้งแต่มาเวทีนี้คือแบบว่าเหมือนมาเจอเพื่อนๆพี่ๆว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ เหมือนเปิดโลก ได้มุมมองอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามMEC 03 ด้วยนะคะ B&G ไว้นะคะ แล้วก็คลินิกของเราก็คือจะเปิด ประมาณเดือนกุมภานี้นะคะ ทับทิมมี่แกรนด์คลินิกนะคะ ที่ม.กรุงเทพนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
พูดถึง ความเป็น CEO ของเราหน่อยว่า ถ้าเรามองเนี่ยเรามองเป็น number one ยังไง
เอาแล้วนะวันยังไง
ให้พูดก่อน
คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
อันนี้ผมถามแบบเหมือนกับเป็นเวทีใหญ่เลยนะ
มองเป็น number one ยังไง
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย
ไหนพูดก่อน
ถ้ามองเราอะเราจะมองตัวเองว่าเราเป็น CEO number one ยังไง
ก็ถ้าเป็นหนูนะคะ ก็คือเป็นความเป็นตัวของตัวเองนะคะ นี่คือ number one สุดๆแล้วนะคะ เพราะว่ามาไม่ต้องการมาแข่งกับใครนะคะ มาหาเพื่อนมาหาประสบการณ์ค่ะ มาเปิดโลกตัวเองค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มาเปิดธุรกิจของเรา
ค่ะ
เข้ามา
ค่ะ ฟางข้าวนะคะ ถ้าพี่เขาถามว่าสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าโดดเด่น หรือความเป็น CEO นะคะ สำหรับฟางข้าวคิดว่าความเป็นธรรมชาติ ความเป็นตัวเอง ความจริงใจค่ะ แล้วก็การที่ฟางข้าวได้ consult หรือเป็นที่ปรึกษาให้กับคนตรงนี้เป็นจุดเด่นของฟางข้าวที่ฟางข้าวเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนนะคะ ขอบคุณค่ะ
Number one ของจีด้าตอนนี้ก็คือความเป็นตัวเองค่ะ ก็คือตอนหลังเวทีนะคะ คือจีด้าเมาส์สับกับพวกพี่เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ใครนะคะที่แบบว่าได้มาประกวดเวทีนี้ก็สามารถไปเช่าชุดร้านจีด้าได้ค่ะ แล้วก็ บอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเป็นสปอนเซอร์เช่าให้ฟรีค่ะ จูๆนะรู้กัน3คนก่อน อุตส่าห์ไม่บอก
รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้ว
ให้เขามาดูให้เขามาดูเอง
สปอนเซอร์แล้ว
ใช่ใช่เป็นสปอนเซอร์ค่ะมันเช่าชุดร้านจีด้ามงลงได้นะคะทุกคนอย่าลืมมาดูนะเพราะไม่บอกคนข้างหลังนะบอกแค่3คนนี้พอ
ไม่พี่เป็น CEO พี่ก็อยากมีสปอนเซอร์เหมือนกันไม่ใช่น้อง
อ๋อ รู้กันรู้กัน
เอาเลยเอาเลยแล้วยังไงคือเราคือให้เรา คุณผู้ชมนะให้คนติดตามเชียร์เรายังไงช่องทางมีเดียโซเชียลมีเดียของเรา หรือร้านของเราว่าเลย
ก็ Facebook เทพวีสังอ่องค่ะ สามารถไปติดตามผลงานของจีด้าแล้วก็มีเพจมงลงบายน้ำโมค่ะ สามารถไปดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เราบ้าง
ฟางข้าวฝากติดตาม IG ด้วยนะคะ fang_w24 นะคะ ฟางข้าวนะคะ แล้วก็ Facebook ฟังฟังนิชาภานะคะ ฝากไปดูดวงกับฟางข้าวเยอะๆนะคะแล้วจะรู้ว่าแม่นมาก แม่นจริง แม่นจริง แม่นจริง
ค่ะสำหรับของแบมนะคะก็คือพิมพ์ B and G แล้วก็เว้นวรรคไว้ได้เลยนะคะ ขึ้นทุกช่องทางเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ